ทำได้ดิ
มันทำไม่ได้เลย
ทำดิดึงขึ้นมาสิดึงขึ้นมาอย่างนี้ดึงขึ้นมาดิเอาดิหมุนหมุนหมุน หมุนดิหมุน เยอะมาหมุน จับดีๆดิจับดิ ขึ้นไป เยอะ หมุน เยอะเอาเร็วแรงหมุนหมุน หมุน เยอะ หมุน อืมเอาไป
เฮ้ยมึงเปิดเบรกไว้ด้วยนะ เดี๋ยวลูกมึงลงไปกับปลา
ไม่ไหวแล้ว
โมไหวดิหมุนสิหมุนหมุนดิ เอาหมุนเอาหมุน หมุนขึ้นดิ แรงๆหมุนเร็ว
นี่ไงนี่ไง คนนี้ไงจะหมุนนี่ไงมึงดูนี่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
กินขนมปังคำนึงไม่ไหว
อ่ะ อ่ะมาช่วยมาช่วยครับดิ เอาเอาดิเยอะดิเยอะเอาเยอะ เอาอยู่เร็วมาพ่อทำนะ กลับเร็ว เยอะขึ้นมา หมุนเร็ว หมุน ไปแล้ว เอาเอาเอา เอา
ไม่ไหว
หมุนดิหมุนหมุนสิ
เอาเอา
หน้าอะไรอ่ะ
หมุนแล้วก็ดึง
เออเนี่ยอะไร <laughs> ยุ่งอะไรกับเขาอ่ะ
ขึ้นมา บินหมุนไปบินหมุนไป เอา
ไม่ไหน ตักเลย
หมุนสิหมุนหมุนไป
ไม่ไหว
หมุนดิลูกหมุน
หมุนอะไรอะ
ต่อเลย ต่อเลยถ่ายรูป
พ่อพี่ พ่อมันต่อไม่ได้